สวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นๆของวันทำงานนะครับ วันนี้ช่วงเย็นๆมาพบกับ น้องเขียวมิ้นนะฮะ เพิ่งทำเสร็จมาสดๆร้อนๆ <laughs> หลังจากไปรักษาบาดแผลนะครับที่ ไปจิ้มตูดเขานะฮะไปที่ไปชนตูดเขานะครับ <laughs> หลังจากไปรักษาบาดแผลประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ เอฟ ซี ถามหานะครับว่าทำไมไม่ค่อยโพสต์นะฮะเดี๋ยวนี้ เพราะว่า วันนั้นไปชนตูดเข้ามานะครับไปจิ้มตูดเข้ามา ประมาณจิ้มนะครับประมาณจิ้มตูดแล้วกันนะฮะ <laughs> คันข้างหน้าเบรกแรงเกินไปนะครับ ก็มันมี เป็นอุทาหรณ์หลายๆอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็คือ ผมขับเดินทางเข้าในเมืองนะครับถ้าเข้าในเมืองอุดรนะครับเดินทางจากสาขาสองเพื่อจะไปสาขาหนึ่งนะ พอไปถึงเกือบเกือบจะเข้าเมืองเกือบเกือบจะถึงร้านแล้วนะครับ ก็พอดีคันหน้าเขาเบรกแรงนะครับ เบรกเที่ยวแรก เบรกได้นะครับผมก็เบรกอยู่นะ เบรกเที่ยวแรก ผมก็เบรกอยู่นะ เบรกเที่ยวที่สองผมก็เบรกอยู่นะ พอเที่ยวที่สามเขาเบรกลากล้อนะ <laughs> ไม่ทันนะครับ ครั้งที่สามไม่ทันนะครับมันกระชั้นชิดเกินไปนะครับไปจิ้มตูดเขาผมซวยเลยนะ คนข้างหลังก็คือ ลำบากนะครับคนข้างหลังก็คือลำบาก ถ้าไม่มีเงินซ่อมนี่แย่เลยนะครับเพราะไม่มีเงินซ่อมให้เขาด้วยนะครับ แย่นะครับ ก็เที่ยวนี้ก็หมดไปประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็คือรถตัวเองไม่มีประกันนะครับ ทีนี้ก็ ก็ต้องซ่อมให้เขานะครับซ่อมกับคู่กรณีแล้วก็ซ่อมรถตัวเองด้วยนะครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมดก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือในการ ใช้รถนะครับ ก็ควรจะระมัดระวังทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ข้างหน้านะครับก็เวลาเบรกก็พยายามดูข้างหลังนะครับพยายามดูคันข้างหลังว่าเขาจะทันไหมนะ <laughs> ส่วนข้างหลังก็พยายามอย่าชิดเขาเกินไปนะครับ อย่าชิดคันข้างหน้าเกินไปนะครับเดี๋ยวเบรกไม่ทันนะครับจริงๆก็ไม่ได้มาเร็วนะครับเพิ่งหลุดจากไฟแดงมา วิ่งประมาณ เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้นะครับ แต่มันเบรกกระชั้นชิดเกินไปนะครับ ก็ไม่ได้โทษคันข้างหน้าของเรานะครับ ก็คือมันมีคันอีกถัดไปนะครับ เป็นผู้หญิงขับนะครับเบรก สองเที่ยวสามเที่ยวนะครับก็เลยทำให้เราเบรกไม่ทันนะครับ ก็คือสาเหตุก็คือเขาเบรกแรงเกินไปนะฮะ คันหน้าเราเขาก็เบรกอย่างแรงนะครับ พอมาถึงเราเราก็เบรกอย่างแรงเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้มันเบรกไม่ทันนะครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ไปรักษาบาดแผลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องเขียวมิ้นนะฮะ สมบูรณ์แบบหมดแล้วนะครับ ก็เหลือกระจังหน้ากระจังหน้าจะ จะจะขึ้นรูปแบบใหม่นะครับเพราะว่า รูปแบบเดิมมันแตกไปแล้วนะครับ ก็เลยจะขึ้นแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวแอดคาร์บอนนะครับเขาจะทำขึ้นรูปแบบใหม่ให้นะครับสำหรับกระจังหน้านะครับกระจังหน้าพร้อมไฟนะฮะ เดี๋ยวเขาจะทำให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ใช้กระจังหน้าของแท้ไปก่อนนะ ของแท้ของ standard ไปก่อน แต่ก็ดูโอเคนะทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติธรรมดาหมดแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า น้องเขียวมิ้นนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อย ไปรักษาบาดแผลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับดั้งจมูกหักก็เสริมมาแล้วเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันเลยนะครับว่าทำอะไรมาบ้างนะสำหรับน้องเขียวมิ้น ที่ไปจิ้มตูดเข้ามานะ พูดง่ายๆคือจิ้มตูดเข้ามานะครับ นี่นะครับ มาดูช่วงที่ทำเสร็จมาใหม่ๆนะครับ เข้าสู่มิติเดิมแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับที่ทำอยู่นะครับประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับก็เสร็จสับเรียบร้อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดนเฉพาะข้างหน้านะครับที่ทำอ่าก็คือฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็กระจังหน้าแตกนะครับกันชนหน้าเบี้ยวนะครับ ตัวสเกิร์ตล่าง ตัวตัวสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้เบี้ยวนะก็ ซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมได้นะครับไม่ใช่ไฟเบอร์นะตัวนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์ ตัวนี้เป็นคาร์บอนเขาเรียกเป็นคาร์บอนนะครับเนื้อจะแข็งนะ เนื้อจะแข็งคล้ายๆกับเหล็กนะครับ ก็ ทำออกมาในรูปแบบเดิมนะครับ นี่ หวยออกนะครับหวยออกบอกไปแล้วนะว่าหวยออกนะฮะ หวยออกไปสองงวดนะครับ เก้าหนึ่งกับหนึ่งสองนะฮะ <laughs> เก้าหนึ่งกับหนึ่งสองนะครับออกมาแล้วนะฮะก็ได้พอได้ค่าซ่อมนะครับ <laughs> พอได้ค่าซ่อมรถบ้างนะครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำสีทำอะไรมาเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยมาอัปเดตให้อ่า เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ก็หลายๆคนเป็นห่วงนะครับเห็นผม โพสต์ลง Facebook นะครับ <laughs> ใส่ใส่รถสไลด์มานะ <laughs> ใส่รถสไลด์เข้าอู่สีนะ <laughs> เข้าอู่สีเพื่อนฝูงกันนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ทำไปนะ มาถึงส่วนไหนที่ทำไปบ้างนะครับก็คือ ด้านหน้าก็อย่างที่บอกไปนะครับมีกระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตไฟไม่แตกนะครับไฟหน้าไม่แตก ไฟหน้าไม่แตก ก็มีไฟตัวนี้ที่ซ่อมแซมใหม่นะครับ สองตัวนะครับไฟสเกิร์ตนะ แล้วก็กระจังหน้าไฟเลี้ยวนะครับ กระจังหน้าก็คือติดกับตัวนี้เลยนะครับติดกับไฟเลี้ยวเลยนะครับกระจังหน้าก็แตกทั้งตัวนะครับ แตกก็เปลี่ยนเป็น standard ใส่เข้ามาก่อนนะครับสำรองไว้ก่อนนะ ที่หนักสุดๆก็คือ หม้อน้ำ หม้อน้ำแตกนะหม้อน้ำโดนใบพัด หน้าเครื่องนะครับ เฉาะเข้าไปนะครับแตกเบี้ยวเลยนะครับ มีใบพัดหน้าเครื่องแล้วก็หม้อน้ำเปลี่ยนไปลูกหนึ่ง ลูกแรกเสียหายนะครับใส่เข้าไปเสร็จแล้ว พัดลมไปโดนอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> พัดลมไปโดนอีกรอบหนึ่งวางตำแหน่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเบี้ยวนะ เพราะว่ามันคดเข้าไปนะครับมันยุบหน้ามันยุบเข้าไปนะครับ ก็ วางตำแหน่งไม่ได้ก็โดนพัดลม ทิ่มไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เสียหม้อน้ำเปล่าๆไปอีก หนึ่งอันนะครับห้าพันบาทนะ <laughs> นี่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ดัดใหม่เคาะใหม่หมดนะครับ ตัวคานหน้าตัวนี้นะ อ่าก็มีแผงแอร์นะครับมีแผงแอร์มีหม้อน้ำมีพัดลม นะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างอื่นก็จะมีกระจังหน้าอ่าแล้วก็ ในส่วนของแคสซีไม่โดนนะครับไม่ถึงนะครับไม่ถึงแคสซีแล้วก็ไม่ถึง อ่าตัวตัวถังด้านในนะครับ อยู่เฉพาะด้านนอกนะครับ ก็เลยเสียหายไม่เยอะนะครับ ก็ ถ้ามีประกันก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่นี่ไม่มีประกันนะครับหมดไปสามหมื่นกว่าบาทนะ <laughs> ไอ้สามหมื่นกว่าบาทไม่เท่าไหร่นะครับแต่มันเสียความรู้สึกนะครับ คือคนมันรักรถนะฮะคนมันรักอ่ะ <laughs> มันก็เหมือนกับกล่องดวงใจเรานะคนมันรัก พอโดนอะไรเข้าไปหน่อยแล้วก็เออรู้สึกว่ามันไม่ดีนะฮะอ่ารู้สึกว่า รู้สึกว่าเสียใจนะครับ <laughs> รู้สึกเสียใจรู้สึกเสียดายนะครับค่อนข้างจะเครียดพอสมควรนะครับ กลัวจะเอาคืนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็ทำอยู่หนึ่งเดือนนะครับก็เป็นเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จสรรพมาเป็นที่เรียบร้อย ที่แรกออกมาก็กระท่อนกระแท่นเดี๋ยวแอร์ไม่เย็นเดี๋ยวหม้อน้ำไม่ดีเดี๋ยวนั่นไม่ดีเดี๋ยวนั่นไม่ดีนะฮะก็ พยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ พยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือกระจังหน้าเหลือเหลือกระจังหน้าที่ต้องทำอีกนะครับ ขึ้นรูปแบบใหม่นะครับ ไม่เอา standard นะฮะขึ้นเป็นรูปแบบใหม่ไปเลยนะครับ เดี๋ยว ช่างแอดจะทำให้นะครับ โอเคนี่คือในส่วนของ ด้านนอกแล้วก็ความเสียหายนะครับ ส่วนไฟนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนค่ำๆนะครับเดี๋ยวดูช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูช่วงถัดไป สำหรับไฟด้านหน้านะครับว่าทำอะไรมาบ้างนะครับเลยให้ดูกันหน่อยนะ ไปทำไฟไปประดับไฟมาเรียบร้อยนะครับเข้าสู่โหมดเดิมแล้วนะครับ เข้าสู่โหมดเดิม วันนี้เพิ่งล้างนะครับเพิ่งล้าง เพิ่งล้างมาหมาดๆก็เลยให้ดูไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไฟเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับกันชนเรียบร้อยสีเรียบร้อยไฟเรียบร้อยนะครับเหลือกระจังหน้านะครับกระจังหน้าหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวกระจังหน้ากำลังขึ้นรูปใหม่อยู่นะครับตัวนี้ใช้เป็นกระจังหน้า standard ไปก่อนนะครับ หวยออกนะครับบอกได้เลยว่าหวยออกสองงวดติดกันนะ หนึ่งเก้าสอง ก็พอได้นะครับพอได้พอได้ค่าซ่อมคืนบ้างนะ <laughs> สาเหตุก็คือไม่ได้ทำประกันนะครับ เห็นรถอายุเยอะแล้วก็เลย ไม่ได้ถามนะครับว่าประกันเขารับหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางบาง บางบริษัทประกันเขาไม่รับนะครับถ้ารถอายุเยอะแล้วนะครับ แต่นี่ก็พอทำสีทำอะไรออกมาเรียบร้อยก็ทำประกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> ทำประกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไฟนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไฟหน้าหน่อยนะนี่คือไฟผ่าหมากนะครับ ไฟผ่าหมาก เดี๋ยวจะให้ดูไฟเลี้ยวอีกทีหนึ่ง ก็เสียหมดนะครับหม้อน้ำต้องเปลี่ยนใหม่นะครับหม้อน้ำอลูมิเนียมนะฮะ เพิ่งสั่งมาใหม่ๆแตกอีกอันหนึ่งนะฮะ <laughs> วิ่งมา แตกอีกอันหนึ่ง ก็เท่ากับเปลี่ยนไปสองตัวนะฮะ อ่า หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับประมาณ ห้าพัน บาทนะครับต่ออันนะฮะ <laughs> ก็เปลี่ยนไปสองอันนะฮะอันแรกซื้อมาใส่ไป วิ่งมาแป๊บหนึ่งนะครับ แตกโดนใบพัดนะครับต้องเปลี่ยนทั้งใบพัดอีกทีหนึ่งนะใบพัดลมหน้าหน้าเครื่องนะครับ นี่คือไฟผ่าหมากนะครับ ก็ ทำไปเยอะนะครับทำไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่า ชนกระแทกนะครับ หม้อน้ำแตก ใบพัดลมหน้าเครื่องหักนะครับแล้วก็ แผงแอร์นะครับแผงแอร์หน้านะครับ กันชนหน้านะครับไฟหน้าไม่แตกนะครับไฟหน้าไม่แตก แต่กระจังหน้าแตก ฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่นะครับ ฝากระโปรงตัวบนเปลี่ยนใหม่นะครับตัวโลโก้ที่ตั้งอยู่ด้านบนยังไม่ใส่นะครับกำลังใส่กำลังสั่งมาอยู่นะครับ อีตัวเก่าหักนะ อีตัวเก่าขามันหักนะครับขาโลโก้หักก็เลยสั่งใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่ใส่มานะฮะตอนที่ใส่มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวไฟ นี่คือไฟผ่าหมากนะครับนี่คือไฟผ่าหมากอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นไฟผ่าหมากแบบวิ่งนะ ตัวด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับถ้าเราเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟจะวิ่งนะวิ่งเข้าหากันนะครับ อ่าเขาจะก็จะสลับสลับสีไปเรื่อยนะครับ เขาก็จะสลับสีไปเรื่อยนะครับ หยุดด้วยนะครับ มีหยุดด้วยมีกระพริบด้วยนะฮะ เขาจะมีหลาย step นะ แอดคาร์บอนนะครับทำให้นะครับระบบไฟ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มรูปแบบเลยถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอก็ทำไฟมาเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งกระจังหน้านะครับ ฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายจะเป็นไฟหรี่นะฮะ เวลาไฟเลี้ยวก็จะออก เป็นสีแดงเฉพาะด้านขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นสีแดงฝั่งด้านซ้ายนะครับ นี่คือระบบไฟคร่าวๆนะฮะจริงๆมีหลายกว่านี้นะมีหลายรูปแบบกว่านี้ <laughs> นี่คือไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ นี่คือเวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ฝั่งด้านขวาไฟก็จะนิ่งนะ ส่วนฝั่งด้านซ้าย ไฟก็จะกระพริบนะ โอเคไฟก็จะประมาณนี้นะครับไฟ เปิดให้ดูตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยว กลางวันเดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูอีกทีหนึ่งทั้งคันนะครับ ว่าทำออกมาแล้ว หลังจากหน้าเยินมานะครับทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่า ด้านหลังไม่ไม่ได้โดนชนนะ ด้านหลังไม่มีชำรุด นะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม